วัดเจดีย์หลวงวรวิหาร ตั้งอยู่บนถนนพระปกเกล้า ตำบลพระสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นวัดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในเชียงใหม่ จึงเป็นโบราณสถานอันเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งที่น่าท่องเที่ยว ตามประวัติ วัดนี้สร้างขึ้นในสมัยพญาแสนเมืองมา เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ลำดับที่เจ็ด แห่งราชวงศ์มังราย พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่ออุทิศส่วนกุศลถวายแด่พญากือนา พระราชบิดา แต่ยังสร้างไม่เสร็จก็สิ้นพระชนม์เสียก่อน ต่อมาพระมเหสีได้ควบคุมการก่อสร้างต่อจนแล้วเสร็จในสมัยพญาสามฝั่งแกน เรียกว่ากู่หลวง แรกสร้างเป็นเจดีย์เล็กๆ ทรงสี่เหลี่ยม ฐานกว้างด้านละ สิบสี่ เมตร สูง ยี่สิบสี่ เมตร ต่อมาสมัยพระเจ้าติโลกราช รัชกาลที่เก้า แห่งราชวงศ์มังราย พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ถึง สองพันสามสิบ โปรดให้หมื่นดาบพระคตเป็นนายช่างใหญ่ สร้างเสริมเจดีย์ใหม่ เริ่มสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันยี่สิบ แล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช สองพันยี่สิบห้า โดยขยายฐานให้กว้างออกถึง ห้าสิบหก เมตร สูง เก้าสิบห้า เมตร สามารถมองเห็นได้แต่ไกล แล้วอัญเชิญพระแก้วมรกตมาประดิษฐานที่มุขด้านตะวันออกของเจดีย์เป็นเวลานานถึง แปดสิบ ปี ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสิบ ถึง สองพันเก้าสิบเอ็ด ต่อมาสมัยพระมหาเทวีจิรประภา รัชกาลที่ สิบห้า แห่งราชวงศ์มังราย พุทธศักราช สองพันแปดสิบแปด ถึง สองพันแปดสิบเก้า ในปีพุทธศักราช สองพันแปดสิบแปด ต่อมามีฝนตกหนัก และเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ เป็นสาเหตุให้ส่วนยอดของเจดีย์หัก พังเหลือเพียงครึ่งองค์ เกิดรอยร้าวที่องค์พระเจดีย์สุดที่จะแก้ไขได้ จึงถูกทิ้งร้างมานานถึง สี่ร้อยสี่สิบห้า ปี ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม กรมศิลปากรได้ทำการบูรณะจนเป็นดังที่เห็นเช่นปัจจุบันนี้